ก็สำหรับต้นคลิปนะครับท่านผู้ชมแรนข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน เปิดเผยผ่านทาง YouTube Channel ของตัวเองเขาบอกว่าแมนยูไนเต็ดไม่เคยมีความคิดที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวพอล ป็อกบากลับมาร่วมทีมเลยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา พอแบ็ก V3 ภาค 3 no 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 สองครั้งก็พอแล้ว <laughs> แมนยูเนี่ยไม่เคยมีความคิดนะครับจะเอาป็อกบากลับมา สโมสรนะครับต้องการเดินหน้าไปในทิศทางที่มันแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงนั่นคือ การผลักดันหรือการมองหาผู้เล่นดาวรุ่ง ก็ถือว่าเป็นการตอกตะปูฝาโลง รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับสำหรับเรื่องของแมนยูกับบ็อกบา ว่ามันจะไม่เกิดขึ้น นอกจากนี้นะครับโรมาโนให้ข้อมูลอีกว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในทีมพรีเมียร์ลีกที่ได้มีการติดต่อสอบถามถึงสถานการณ์อนาคตของซิมอน แนวรุกตัวเก่งนะครับพรสวรรค์สูงวัย 21 ปีจากสโมสรแอร์เบไลซิก ความฝันของซิมอนคือการลงเล่นให้กับสโมสรบาร์เซโลนาแต่พรีเมียร์ลีก ก็มีความเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเหมือนกัน เกี่ยวกับโอกาสที่ตัวนักเตะ จะลอง มองหาความท้าทายใหม่ๆถึงแม้ความฝันจะอยู่ที่บาร์เซโลนานะครับแต่ว่าการมาเล่นในพรีเมียร์ลีกก็ยังมีความเป็นไปได้ กระแสข่าวจากสื่อเยอรมันนะครับ ค่าตัวของซีมอนที่ไลป์ซิกจะตั้งนะ rate ประมาณ 65-70 ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับแต่ยังว่าแหละ เนื้อหอมมากๆนะครับเรื่องของฟอร์มการเล่นทักษะคุณสมบัติฝีเท้า เป็น generation ใหม่ ที่น่าจับตามองแล้วก็หลายๆทีมเนี่ยให้ความสนใจนะครับ คือเอาตรงๆนะสเปคนี่ใช่เลยกับ Double Ten ในระบบฟุตบอลของรูเบน อโมริม นี่ก็เคยมีข่าวกับแมนยูแล้วนะครับแต่ค่าตัวแรงไงอย่างว่าแหละอายุยังน้อยอยู่21 ปีเอง ทีนี้นะครับท่านผู้ชม ข้ามกันมาที่อนาคตของ อดีตน้องรักนะฮะ Mister Freedom Fighter นักสู้เพื่ออิสรภาพของเรา เจดอนซานโชซึ่งปัจจุบันนะครับอยู่กับเชลซี นักข่าวก็ไปถามเอนโซมาเลสกาเกี่ยวกับโอกาสที่เชลซีจะเซ็นสัญญากับซานโชถาวรนะครับ จะเซ็นไม่เซ็น มาเลสกานี่บอกว่าตอนนี้ขอโฟกัสเต็มที่นะ ไปกับการพาเชลซีจบฤดูกาลให้มันดีที่สุดเท่าที่จะสามารถเป็นไปได้ เรายังไม่คิดถึงฤดูกาลหน้า คือเขาอะรักนักเตะทุกคนในทีมชุดนี้นะแต่อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงซัมเมอร์ เราคงต้องมารอดูกันก็เอาเป็นว่าผมมีความสุขผม happy กับผู้เล่นทุกคนที่เรามีในตอนนี้ อ๋อเขาก็คงยังไม่ฟันธงนั่นแหละใช่ไหมล่ะมันยังไม่จบฤดูกาลเลยมองตาก็รู้ใจว่าจะเซ็นถาวรโอเคโอเค เหลี่ยมมะเนี่ย แปลกๆเฮ้ยมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมาคุยเรื่องอนาคตเขาไม่พูดออกไมค์อยู่แล้วเขาคุยกันหลังไมค์อะโธ่ ส่งกลับมาก็5 ล้านปอนด์เองนะ เอานะ สู้ๆนะซานโชเดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปเอาใจช่วย ผมบอกเลยคืนนี้ สมวิญญาณเป็นเด็กสิงห์ชั่วคราวครับเชียร์ซานโชให้ยิงประตูให้ได้หรือมึงแอดซิกก็ได้ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่3เดือน4ปี2568ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์ให้ถึง50ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราช่วงนี้ก็ เศร้าๆนะฮะเพราะว่ามันเพิ่งแพ้มามันก็ยังแบบหัวใจยังเจ็บช้ำยังปวดร้าวขอกำลังใจสักนิดนึงนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันก็ก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลังนะครับสำหรับโปร 4.4 ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมทิ้งช่องทางการสั่งนะครับไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างโอ้โหตอนนี้นี่มีหลายสีให้เลือกนะครับก็สามารถไปสั่งกันได้และรวมถึงใบมีดด้วยนะท่านผู้ชม นี่ ฝากกันไว้ด้วยนะครับเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING นะครับผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ของเราแล้วก็ขอบคุณรถยนต์คุณภาพ Suzuki นะครับเป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปีหรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาทพร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,999 บาทพิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรีมีจำนวนจำกัดรีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง 6 เมษายนปี 2568 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือว่าสอบถามได้เลยนะครับที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศมีข่าวลือใช่ไหมครับช่วงก่อนหน้านี้ว่าเรอัลมาดริดเนี่ยส่งสเกลแมวมองมาเช็คฟอร์มการเล่นของบรูโน่ จำผิดคนหรือเปล่าส่งมาเช็คดาโลหรือเปล่าเห็นแบบโปรตุเกสเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยแต่ก็อาจจะเป็นไปได้เขาก็คงดูเผื่อๆไปนะครับ ส่วนไอ้เรื่องค่าตัวที่จะมาทุ่ม90 ล้านปอนด์เนี่ย มันไม่มีมูลนะครับแล้วก็ มันดูขัดกับหลักความเป็นจริงนะแล้วก็รวมถึงแนวทางในการเสริมทัพของเรอัลมาดริดด้วยแต่ถามว่าสนใจไหม อาจจะมีโอกาสนะครับ ทีมมาดริดเล็งบรูโน่อ่ะผมว่าเป็นไปได้ แต่เรื่องค่าตัวเนี่ยมันดูแฟนตาซีไปหน่อยมันเวอร์ไป ทีนี้นะครับรูเบนอโมริมก็ออกมาปฏิเสธใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยไม่ให้บรูโน่ไปไหนทั้งนั้นน่ะเป็นนักเตะคนสำคัญ แล้วก็แจ้งบรูโน่ไปแล้ว ล่าสุดนะครับเลเน่ ที่เป็นอดีตนะครับผู้ช่วยคนเก่งของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหลายๆคนก็คงจำน้าเลเน่ได้เป็นอย่างดีนะ เชื่อว่าด้วยคุณสมบัติความสามารถของบรูโน่ มันจะไม่ไปทับตำแหน่งใคร แล้วก็เขาจะเล่นกับแนวรุกอย่างวินิซิอุสโรดิโกเอ็มบัปเป้แล้วก็จูดเบลลิงแฮม ได้อย่างไร้รอยต่อเลย เลเน่เนี่ยบอกว่าเขาต้องการคว้าถ้วยรางวัลกับแมนยูไนเต็ด แต่หากทีมอย่างเรอัลมาดริดยื่นข้อเสนอมาในช่วงซัมเมอร์ ผมมองว่า เขาจะพิจารณาโมดริชกำลังจะอายุครบ 40 ปีในเร็วๆนี้มาดริดต้องการใครสักคนต้องการกองกลางที่มี vision ในการจ่ายบอล killer pass สร้างโอกาสให้กับแนวรุกที่มี speed ต้นความเร็วโรดิโกวินิซิอุสเอ็มบัปเป้หรือแม้กระทั่งตัวสอดอย่างจูดเบลลิงแฮมจะได้ประโยชน์จากการจ่ายบอลของบรูโน่พรสวรรค์และก็ความสามารถของบรูโน่จะทำให้เรอัลมาดริดน่าทึ่งไปอีก โอ้โห นะพูดขนาดนี้นี่เหมือนยุให้บรูโน่ย้ายทีมแบบไกลๆเหมือนกันนะเนี่ย เอาตรงๆไหม ถ้าซักแบบ80หรือ90ล้านปอนด์เนี่ยสมมุติว่าตัวเลขนี้มันจริงๆนะมันไม่ใช่เรื่องแฟนตาซีอ่ะผมว่าบอร์ดเนี่ยมีพิจารณามีคิด แล้วเผลอๆอาจจะขายก็ได้ใครจะไปรู้ เอางี้รอให้มันเกิดขึ้นก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนตัวผมยังเชื่อว่าบรูโน่จะอยู่กับทีมต่อฤดูกาลหน้าแล้วก็ ถ้าเกิดผมเป็นรูเบนอโมริมอ่ะ ผมไม่อยากเสียบรูโน่ ไปอย่างแน่นอน มากันที่น้องรักกันบ้างนะครับแหมน้องรักช่องนี้แต่ละคน <laughs> ดีๆทั้งนั้นเลยแต่ช่วงนี้เขากำลังไปได้ดีนะครับผมก็ happy สำหรับดร.มาคัส แรดฟอร์ด สามารถทำประตูแรกในศึกพรีเมียร์ลีกในสีเสื้อของแอสตันวิลล่าได้สำเร็จแล้วในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับช่วยให้วิลล่าเนี่ยบุกไปถล่มไบรตัน0-3 แน่นอนว่าผมก็ดูจนครบ90 นาทีโหยอดเยี่ยมมาก สุดยอดผมชอบเขามากแรดฟอร์ดเหรอเปล่าอาเซนซิโอ <laughs> ก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าชอบเหมือนเดิมนะครับทีนี้กลับมาที่แรดฟอร์ดกันบ้าง แรดฟอร์ดเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับวิลล่า6 นัด เขามีส่วนร่วม7 ประตูคือทำไป3 ประตูกับอีก4 แอสซิสต์ถือว่าไม่ธรรมดานะแล้วก็ แอสตันวิลล่าเนี่ยมี option ที่สามารถซื้อไปร่วมทีมได้ถาวรนะครับที่ตัวเลข40 ล้านปอนด์ ถ้าเกิดถามผมก็ลักษณะวิธีการเล่น เหมือนเดิมครับแรดฟอร์ดก็เล่นเหมือนแรดฟอร์ดพอช่วงมั่นใจ ก็จับไปเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า แล้วก็มีสมาธิโฟกัสดีๆ มองตัวเปิด แล้วก็หากินกับหลังลาย ลูกที่แรชฟอร์ดยิงเนี่ย ผมว่ามันเป็นลูกที่เราเห็นกันมา หลายปีมากๆในการเล่นให้กับแมนยู ผมพูดชื่อตัวเปิดก็ได้ ป็อกบา ลินเดเลิฟ อีริกเซน บรูโน่ อีกหลายคนเลยอ่ะ หรือถ้าไม่เชื่อผมก็ลองไปเปิดดูไฮไลท์ YouTube ก็ได้แรชฟอร์ดมันหากินกับลูกลักษณะแบบนี้ ของชอบเขาเลย บอล direct เปลี่ยนจากรับเป็นรุก classic counter attack อะไรต่างๆนะครับลูกนี้ก็ยิงดีมากเลยนะแรชฟอร์ดยิงเข้าไปนะครับ อย่างไรก็ตามครับทุกท่าน พอเห็นฟอร์มแบบนี้หลายๆคนก็หวังให้วิลล่าเนี่ยเซ็นสัญญาไปร่วมทีมนะครับ ด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์เสียที หรือถ้าเกิด เพิ่มค่าตัวได้เนี่ยมันก็คงดีอะนะ ทีนี้ไซมอนจอร์แดนนะครับที่เป็นกูรู เขาก็วิเคราะห์ว่าคือแรชฟอร์ดตอนนี้มีชีวิตชีวาที่วิลล่า แต่อย่าเพิ่งมั่นใจว่าวิลล่า จะเซ็นสัญญาคว้าตัวไปร่วมทีม ยังไงวิลล่าเนี่ยถือไพ่ต่อเหนือกว่าแมนยู เอาแรชฟอร์ดไปใช้งาน ถ้าเกิดสามารถปัดฝุ่นเรียกความมั่นใจให้ได้ จัดวางในระบบวิธีการเล่นที่เหมาะกับแรชฟอร์ด เขาจะแสดงผลงานได้อย่างแน่นอน ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับแอสตันวิลล่าอย่างมากเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอวิลล่าเนี่ย รับผิดชอบค่าเหนื่อยให้กับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับครอบคลุม 70% แต่มันเป็นระยะเวลาสั้นๆ 6 เดือน ดังนั้นก็คิดซะว่าให้เป็นค่ายืม ที่จ่ายให้กับแมนยูไปแล้วกันไอการรับผิดชอบค่าเหนื่อยส่วนใหญ่ให้กับแรชฟอร์ดตลอดเวลา 6 เดือนเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดจะเซ็นไปร่วมทีมถาวร ต้องจ่ายเงิน 40 ล้านปอนด์แล้วก็รับผิดชอบค่าเหนื่อย 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มันเป็นแพ็กเกจที่แพงเกินไปแล้วก็ ไซมอนจอร์แดนนี่ไม่เชื่อว่าวิลล่าจะยอมพังเพดานค่าเหนื่อย ของสโมสรตัวเองขนาดนั้นนะครับถึงแม้ว่า อาจจะไม่ต้องจ่ายถึง 300,000 ก็ได้ 250,000 มันก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าเราจะได้ตังค์หรือเปล่านะครับ40 ล้านปอนด์จากวิลล่าทีนี้นะครับทุกท่านเรื่องของอังเดรโอนาน่านะครับ เมื่อวันซืนเนี่ยสกายสปอร์ตก็ทำโพลสำรวจนะ ว่าตำแหน่งไหนที่ควรเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมนะครับผมก็ไปโหวตกับเขาด้วยเหมือนกัน ปรากฏว่าสไตรเกอร์เนี่ย 72% นะครับมาเป็นอันดับ1นี่ผมก็เลือกสไตรเกอร์ใช่ไหมแต่อันดับ2เนี่ยคือ goalkeeper นะ อันดับ 2 คือ goalkeeper ครับ 11% โอ้โห คะแนนโหวตขนาดนี้ก็แน่นอนแหละครับว่าโอเค ทุกคนมองเห็นเหมือนกันว่าแมนยูเนี่ย ต้องซื้อศูนย์หน้าตัวเป้า striker เข้ามาร่วมทีม คะแนนโหวตมันก็ถล่มทลาย แต่อันดับ 2 เนี่ยคือ goalkeeper ครับ แสดงว่าความเชื่อมั่นที่มีต่ออังเดรโอนาน่าตอนนี้ โอ้โห สั่นคลอนแล้วเผลอๆอาจจะสั่นคลอนมาเป็นระยะเวลานานแล้วก็ได้นะครับ แต่ก็ยังมีหลายๆคนที่เอาใจช่วยแล้วก็พยายามที่จะ ให้กำลังใจอังเดรโอนาน่าก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ทีนี้นะครับทุกท่าน ผมลองไปหาข้อมูลมานะครับ จังหวะการพุ่งเซฟของอังเดรโอนาน่า คือจังหวะลูกเสียประตูเนี่ยที่โดนอีลังกาลากเข้าไปยิง จุดเริ่มเนี่ยเราไปโทษโอนาน่าไม่ได้ แล้วจริงๆแล้วอ่ะ ลูกที่อีลังกายิงเนี่ย เอาโกระดับโลกมาก็ใช่ว่าจะเซฟได้ทุกคนถูกไหม แต่ที่แฟนบอลติดใจเนี่ยมันคือเรื่องของหนึ่งการยืนตำแหน่ง ซึ่งมันชัดเจนว่าเขาเปิดมุมขวามือของตัวเองไว้มากเกินไป และอีลังกาก็เล็งเข้าไปช่องนั้นนั่นแหละ คือว่าง่ายว่าโอนาน่ายืนตำแหน่งไม่ดี อันนี้อย่างแรก อย่างที่สองคือการพุ่งเซฟแบบล้มตัวอยู่กับที่ คือโอเค ดอกู กานาโช มาซาอุยนะครับ ต้องโดนตำหนิอย่างหนัก โดยเฉพาะกานาโชที่ไม่สามารถเบรกอีลังกาได้ แต่โอนาน่าควรเป็นโกอ่ะก็ควรที่จะผ่อนจากหนักให้กลายเป็นเบาได้ เพราะมันเป็นหน้าที่ของโกผู้รักษาประตูถูกไหม ถ้าเกิดมันมีการพุ่งเหยียด ปลายมือแล้วอ่ะ แล้วมันปัดไม่โดนหรือปัดไม่อยู่อ่ะ ผมว่าจะไม่โดนด่าขนาดนี้ แต่จังหวะการพุ่งเซฟมันดันเป็นการล้มอยู่กับที่แบบนั้น มันเลยทำให้ แฟนๆเนี่ยไม่ happy แล้วก็มันเป็นภาพจำแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเขาชอบเซฟลักษณะแบบนี้ ผมลองไปหาข้อมูลมานะครับท่าเซฟแบบนี้เขาเรียกว่าท่าคอแซบ เป็นท่าล้มเซฟแบบปัดขา ปกติแล้วผู้รักษาประตูจะเลือกใช้เทคนิคการเซฟนี้ในสถานการณ์ที่ลูกฟุตบอลถูกยิงมาด้วยความแรงและมันอยู่ใกล้ตัว โดยที่ไม่มีระยะทางและเวลาให้ผู้รักษาประตูสามารถก้าวขาสปริงตัวสปริงข้อเท้าพุ่งไปเซฟได้ คือโอนาน่าเนี่ยใช้เทคนิคการเซฟแบบนี้บ่อยมาก แต่คำถามคือลูกที่อีลังกายิงเนี่ย มันเป็นลูกที่มาใกล้ตัวไหม ไม่ มันเป็นลูกที่ยิงมุมประตูถูกไหมครับ แต่โอนาน่าเนี่ยเลือกใช้วิธีการเซฟแบบนี้ นั่นหมายความว่าเขาเลือกช็อตเซฟอะลูกนี้นะผิดพลาดนั่นเอง แฟนคลับของอังเดรโอนาน่าอย่าเพิ่งไล่ผมหรือหลายๆคนเนี่ยไปเป็นโกแทนเขา หรือแบบมึงเก่งมากนะ มึงไปเฝ้าเสาแทนแมนยูเก่งเหลือเกิน ถ้ามีตรรกะความคิดแบบนี้ในปี 2025 แนะนำให้ปิดคลิปออกไปเลย แต่ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ แล้วทำให้มีความเข้าใจในการดูฟุตบอลมากขึ้นเป็นประโยชน์นะเรารับชมคลิปนี้ต่อ ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ไม่มีใครเก่งกว่าอังเดโอนาน่าครับเขาก็มีความเก่งของเขา แต่เราแค่ นำเรื่องนี้มาคุยและเล่าสู่กันฟังเพื่อทำความเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลักษณะการเซฟแบบที่โอนาน่าใช้ ถือว่าไม่ถูกต้องถ้าเกิดเขาจะเลือกเซฟลูกยิงของอีลังกาเพราะลูกยิงของอีลังกาเนี่ยมันเป็นลูกยิงที่ยิงไปที่มุมประตูถูกไหมเขาควรที่จะ ก้าวขาและถีบตัวสปริงข้อเท้าเหยียดไปปัด จะปัดโดนหรือไม่โดนอันนั้น อยู่ที่การยิงตำแหน่งด้วย1 2อยู่ที่ ว่าแบบเหยียดไปอะปฏิกิริยาเร็วขนาดไหนโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของอังเดรโอนาน่า หลายๆลูกที่โดนยิงเข้ามุมเนี่ยโอนาน่ามักจะเลือกใช้วิธีการเซฟแบบนี้มันเลยดูหลายๆลูกยิงเข้ามุมไปเลยแล้วเขาล้มตัว อยู่กับที่ อาจจะเป็นสมาธิไหมตัดสินใจเลือกช็อตเซฟผิดพลาดอะไรแบบนี้หรือไม่ค่อยเหมาะกับ การเซฟเพื่อที่จะป้องกันแต่ละลูกที่คู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามยิงมาอะไรแบบนี้ก็สามารถต่อยอดไอเดียในการคุยได้นะครับแต่ผมเห็นโอนาน่าชอบล้มตัวลักษณะแบบนี้บ่อยมากข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องของวิกเตอร์โอซิเมนนะครับโอ้โหล่าสุดนี่คืนฟอร์มแล้วนะ ลงเล่นไป32นัดยิงไป27ประตูกับอีก5แอสซิสต์นะครับ ฟอร์มกำลังสดเลยตอนนี้กับที่กาลาตาสลาย มีข้อมูลข่าวจากวิทเวลนะครับเขียนเพิ่มเติมว่า งบประมาณในการเสริมทัพของแมนยูไนเต็ดมีจำนวนจำกัดนะครับ ปัจจัยหลักในดีลนี้ มันก็ต้องพิจารณาว่ามีงบประมาณเท่าไหร่ รวมถึงค่าเหนื่อยที่สูงของโอซิเมนด้วย แต่ถ้าเกิดมีการแลกตัวระหว่างทีมได้นะครับมันจะช่วยเรื่องของการเงินแมนยูได้แบบเยอะมากๆแล้วนาโปลีก็มีความสนใจในตัวอเลฮานโดกานาโชอยู่ด้วยนั่นเอง ต้องจับตาดูนะครับว่าข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนตัวอเลฮานโดกานาโชกับวิกเตอร์โอซิเมนเนี่ยจะมีความชัดเจนอย่างไรนะครับและมีแนวโน้มความเป็นไปได้หรือไม่กานาโชเองก็เกือบย้ายทีมเหมือนกันในช่วงตลาดมกราคมแต่ไม่มีทีมยื่นข้อเสนอมาตามที่แมนยูเนี่ยตั้งเอาไว้ สุดท้ายกานาโชก็อยู่ต่อนะครับแล้วก็พยายามปรับตัวปรับจูนเข้ากับระบบวิธีการเล่นของอโมริม ก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับแต่นัดล่าสุดเนี่ยมาเกิดปัญหาอีกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจบสกอร์นะซึ่งก็เป็นปัญหาที่หลอกหลอนตามกานาโชมาเนี่ย ตั้งแต่ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่เลยคือถ้าเกิด ยิงแบบคมๆหน่อยเนี่ย ป่านนี้อีโวไปแล้วเพราะว่าตัวเองเนี่ยได้รับโอกาส ในการส่องประตูแต่ละนัด จำนวนนับเนี่ยมันเยอะกว่าคนอื่นอย่างชัดเจน แต่เปลี่ยนให้เป็นประตูเนี่ยน้อยมากๆนะครับเลยทำให้ยัง EVO ไม่ได้สักทีนะสำหรับอเลฮานโด กานาโชนะครับแล้วก็ระบบกลางรุกคู่ double ten นะครับที่อยู่ข้างหลังศูนย์หน้าเนี่ย กานาโชก็ ถามว่าอโมริมเนี่ยชอบสเปคแบบกานาโชไหมก็ไม่ได้ตรงกับจริตกับความต้องการของเขาอะไรขนาดนั้นนะครับประมาณนี้นะครับทุกท่านที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ถ้าเกิดชื่นชอบขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพซูซูกิแล้วก็บริษัท NS Theater ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้มสามารถสแกน QR Code และไปเลือกใช้บริการกันได้ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่จะลงโฆษณากับช่อง ArmMear สามารถ แอดไลน์ ID มาได้นะครับที่ armha14 armhaa 14ทักเข้ามาคุยเรื่องของราคากันได้นะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามาได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ